ศูนย์เด็กเล็กก็สไลด์ไปด้วยกันค่ะค่อยๆสไลด์ไปเมื่อคืนนี้เสียงสังกะสีก็ ดังกันสนั่นเลยค่ะ
ใช่ไหม
ฝั่งนู้นน้ำมันน้ำมัน
อืม
สูงนะครับมัน
สวัสดีครับ
ดูไหนพ่อ เอ้ยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งให้แน่น่ะ ขึ้นไปนอนเลยน่ะพ่อแม่น่ะ
เนาะพออยู่อยู่
โอ้ยคิดแต่นายในหัวหน้าให้ถึงได้ก็ได้
หาม คนมาอยู่หลักมาอยู่คนลงจังเด้นี่
มีด่าน
เอาใจมาก่อน
เอาไม่ไหลลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปด่า
โอ้ตูดมันก็ตกเป็นหน้าตูดโอ้
ไอ้ตรงก่อนที่ดินมันจะสไลด์ลงไปเนี่ยที่เราเห็นเป็นหินข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
คือเขามันเป็นหินกั้น
เป็นหินกั้นค่ะ
สูงขึ้นมาขึ้นมาสูงไหมครับ
สูงค่ะระดับนั้นเลย
มันสลบไปตรงนี้มัน
ค่ะมันเป็นเป็น slope สูงขนาดนั้นเลยค่ะ
ที่เราเห็นหินอยู่กลางน้ำนั่นก็คือมันไหลกลับลงไป
ใช่มันไหลค่ะ
โอ้
ตอนประมาณสัก หกหกโมงเย็นนะคะ
ครับ
มันจะเป็นเป็นรอยแตกค่ะเป็นรอยแตกอย่างเงี้ยก่อนค่ะ
อ๋อ
แล้วประมาณหกทุ่มมันค่อยสไลด์ลงเลยค่ะ
ก็คือไอ้ที่เราเห็นเป็น เป็นคล้ายๆเกาะนั่นนะ
ค่ะใช่
ที่เป็นป่าหญ้าขึ้นนั่นคือดินของเราหมดเลย
ใช่ค่ะใช่
โอ้
ใช่ค่ะ
มันยื่นออกไปไกลไหมครับ
ยื่นออกไกลค่ะ
เสมอกับตรงนู้นเลยเหรอ
ใช่ใช่เสมอกับตรงนู้นเลยค่ะ
แสดงว่าหายไปประมาณสี่ห้าเมตรเลย
ใช่ค่ะใช่
แล้วศูนย์เด็กเล็กล่ะ
ศูนย์เด็กเล็กก็สไลด์ไปด้วยกันค่ะค่อยๆสไลด์ไปเมื่อคืนนี้เสียงสังกะสีก็ ดังกันสนั่นเลยค่ะ มันดึง
ตอนที่สไลด์นี่ฝนยังตกอยู่ไหมครับ
ตกค่ะตก ตก
ยังตกอยู่
ค่ะ
กอไผ่ก็เป็นตัวช่วยเหมือนกัน ถ้ากอไผ่ออกหมดแล้วก็มีแต่สไลด์
ที่มันเริ่มร้าวก็คือเริ่มร้าวแบบนี้ใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้าที่แรกเป็นแบบนี้ก่อน เมื่อวานเห็นอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นเป็นเส้นแบบนี้
พอตกดึกก็มันสไลด์ลงเลยพอตกดึกสไลด์ลงเลย
นอกจากว่าเราเห็นมันมันร้าวเนี่ย มันมีจุดสังเกตอย่างอื่นไหมครับ ว่าว่าดินมันจะสไลด์เนี่ย ทุกปีเมื่อปีมันจะมีสไลด์แบบนี้บ้างไหม
มีแต่ไม่เยอะอย่างนี้
ไม่เยอะอย่างนี้
จ้าไม่เยอะอย่างนี้ก็นิดหน่อยทุกปีสไลด์นิดหน่อยไม่ถึงขั้นขนาดนี้
ไปมาได้ มันเป็นผู้ดินได้สักอย่าง
วันนี้ก็เป็นวันที่
ครับขั้นตอนต่อไปดิ ก็ต้องของงบประมาณเร่งด่วนครับเพราะว่าการที่เราจะไปซ่อมคันดินนี่มันก็จะยากรถเข้ายากครับแล้วก็มันก็จะ ไม่มั่นคงนะครับต้องทำเป็นคอนกรีตนะ ครับ
ครับผม
ครับก็ ให้พี่น้องที่อยู่ตาม แม่น้ำชีนะครับช่วงนี้เนี่ยฝนก็จะตก ไปอีกหลายวันนะคาดว่าจะถึงวันที่สิบสองหรือสิบสี่ ครับท่านก็เฝ้าระวังนะครับในเรื่อง น้ำท่วมขังนะครับแล้วก็ ดินสไลด์ครับ